12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต คือขุมทรัพย์ปัญญาที่จะนำไปใช้ได้ทันที คุณจะพบกับความมหัศจรรย์ของจิตวิญญาณมนุษย์ และพลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างไม่มีวันหมดสิ้น กฎอันทรงพลัง 12 ประการนี้ จะยกระดับชีวิตของคุณให้พ้นจากวังวนของปัญหา คุณจะค้นพบด้วยตัวเองว่า อะไรคือสิ่งสำคัญในการมีชีวิตที่ดีและมีความหมาย หนังสือเล่มนี้จะทำให้ชีวิตของคุณ และทุกคนรอบๆตัวคุณดีขึ้นนับจากวันนี้และตลอดไป สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต เขียนโดยจอร์แดน บี ปีเตอร์สัน ความสุขและความหมายในชีวิตไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากคุณไม่เต็มใจแบกรับภาระของการดำรงอยู่ กฎพวกนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้ว มันคือความเต็มใจที่จะรับผิดชอบ มันคือการตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมายและใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสม หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ปลุกปลอบใจคุณ ไม่ได้บอกว่าชีวิตช่างสวยงามแค่คุณมองว่ามันง่ายงาม และไม่ได้บอกว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่ใจเรา แต่หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่า โลกใบนี้มีทั้งความดีและความชั่ว โลกใบนี้มีสองขั้วอันเป็นสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่า ระเบียบและความโกลาหล ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์และความสุขในชีวิตของคนเรา มีเพียงการเหยียบยืนอย่างเหมาะเจาะระหว่างสองขั้วสัจธรรมนี้เท่านั้น ที่จะเป็นหนทางให้คุณได้ครอบครองชีวิตที่บริบูรณ์ และเป็นสุขได้อย่างแท้จริง หากคุณขยับกล้ามเนื้อใบหน้าให้ยิ้ม คุณจะรู้สึกมีความสุข แต่ถ้าคุณขยับกล้ามเนื้อใบหน้าให้เศร้า คุณจะรู้สึกมีความทุกข์ หากท่าทางของคุณดูแย่ หากคุณดูห่อเหี่ยว คุณจะรู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้และจนปัญญาแต่ถ้าคุณยืนลำตัวตั้งตรงไหล่ผึ่งผาย คุณจะรู้สึกว่าตัวเองแกร่งและกล้าหาญ ท่าทางของคนเรา มันไม่ใช่แค่การแสดงออกทางกายเท่านั้น แต่มันคือจิตใจและจิตวิญญาณด้วย หากคุณนำเสนอตัวเองแบบพ่ายแพ้และจนปัญญา คนอื่นก็จะโต้ตอบคุณราวกับว่าคุณกำลังพ่ายแพ้ แต่ถ้าคุณเริ่มยืดตัวตรง คนอื่นจะมองคุณและปฏิบัติกับคุณต่างออกไป การยืนให้ร่างกายเหยียดตรงไหล่ผึ่งผายคือการกระตุ้นและปลุกร่างกาย มันหมายถึงการโต้ตอบความท้าทายแทนที่จะยอมรับหายนะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง จงเปลี่ยนท่าทางของคุณเพื่อแสดงความแกร่งกล้าและพลังอำนาจ เพื่อให้คุณรู้สึกแกร่งและกล้ามากขึ้น เมื่อคุณรู้สึกกล้ามากขึ้น คุณก็จะวิตกกังวลน้อยลง คุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และคุณจะตอบสนองในเชิงบวกมากขึ้น ดังนั้นจงยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งอยู่เสมอ เพื่อกีดกันไม่ให้ความพ่ายแพ้และสิ้นหวังเข้ามาแผ้วผลาญคุณได้ จงยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งอยู่เสมอ เพื่อจะได้ไขว่คว้าโชคชะตาที่ควรเป็นของคุณ ความปรารถนาของมนุษย์เราคือ อยากให้คนที่รักได้ดีและมีความสุข อยากเห็นคนที่รักมีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จ บางคนรักและปรารถนาดีกับคนอื่นมากเกินไปจนละเลยตัวเอง การจะดูแลคนอื่นให้ดีได้นั้น คุณต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองก่อน คุณต้องทำให้คนอื่นแข็งแกร่งโดยเริ่มจากตัวคุณเอง คุณต้องดูแลตัวเองให้ดี ขัดเกลาบุคลิกภาพของตัวเองให้ดี ต้องเพิ่มความรู้ ต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรง คุณต้องมีชีวิตที่ดี ประสบความสำเร็จและมีความสุข ถึงจะสามารถดูแลคนอื่นและเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นได้ จงเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ จงคิดถึงอนาคตของตัวเอง จงเริ่มต้นวาดเส้นทางของตัวเอง อย่าประเมินพลังของตัวเองต่ำเกินไป คุณสามารถทนได้แทบทุกอย่าง คุณสามารถทำได้ทุกวิถีทาง และคุณสามารถเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสได้เสมอ จงทำให้คนอื่นๆแข็งแกร่งโดยเริ่มจากตัวคุณเอง จงดูแลตัวเองให้ดีเหมือนเวลาที่ดูแลคนอื่น ถ้าคุณมีเพื่อนสักคน ที่คุณไม่ได้คิดจะแนะนำให้คนในครอบครัวของคุณรู้จัก แล้วทำไมคุณยังคบกับเพื่อนคนนี้อยู่ ทำไมคุณถึงยังไม่เลิกคบกับเพื่อนคนนี้ การเลือกคบคนที่ดีต่อตัวเองเป็นสิ่งที่ดี ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว การคบหากับคนที่ชีวิตดีขึ้นจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น พิษร้ายของความเมตตาสงสารแบบไม่ลืมหูลืมตา จะทำให้คุณเห็นแก่มิตรภาพกับคนที่หยิบยื่นบุหรี่หรือเบียร์ให้คุณ มันคือบททดสอบความมุ่งมั่นของคุณ จงถอยห่างจากคนที่จะทำให้ชีวิตของคุณแย่ลง เพราะคุณเป็นได้มากกว่าที่คุณเป็นอยู่ เมื่อคุณกล้าที่จะใฝ่สูง คุณก็จะเห็นความพร่องในปัจจุบันและเห็นความหวังในอนาคต จงพาตัวเองเข้าไปอยู่ในแวดล้อมของคนที่สนับสนุนคุณ เพราะพวกเขาจะพาคุณไปสู่จุดหมายที่สูงขึ้นได้ พวกเขาจะส่งเสริมคุณเมื่อคุณทำดีต่อตัวเองและผู้อื่น พวกเขาจะลงโทษคุณอย่างระมัดระวังเมื่อคุณไม่ทำเช่นนั้น การคบหาคนที่ดีจะทำให้คุณเป็นคนดีด้วย การคบหาคนที่กล้าหาญจะทำให้คุณเป็นคนกล้าหาญด้วย ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี ก็จงคบหาแต่คนที่อยากให้คุณได้ดี ไม่ว่าคุณจะทำบางอย่างได้เก่งสักแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะจัดอันดับความสำเร็จของตัวเองไว้อย่างไร มันก็ยังมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยลงอยู่ดี จงระวังให้ดีเวลาที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเพียงหนึ่งเดียว เมื่อคุณเป็นผู้ใหญ่ คุณจะมีปัญหาเฉพาะของคุณเอง ปัญหาที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องจิตใจหรือเรื่องอื่นใดก็ตาม คุณต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยวางอะไรและจะไขว่คว้าสิ่งใด จงปล่อยวางจากความอิจฉา เพราะมันจะทำให้คุณเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น มันจะนำคุณไปสู่ความหงุดหงิด ไร้สุข บางครั้งอาจถึงขั้นรังเกียจตัวเอง จงตั้งเป้าหมายและไขว่คว้าสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น จงขอแล้วคุณจะได้รับ จงเคาะเรียกแล้วประตูจะเปิด หากคุณขอให้เหมือนกับที่คุณต้องการจริงๆ หากคุณเคาะเรียกให้เหมือนว่าคุณอยากจะเข้าไปจริงๆ คุณจะได้รับโอกาส ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ จงให้ความสำคัญกับการกลายเป็นของคุณ จงเปรียบเทียบตัวคุณในวันนี้กับคนที่คุณเป็นในอดีต จงทำวันนี้ของคุณให้ดีที่สุด และจงทำวันนี้ของคุณให้ดีกว่าเมื่อวาน เด็กๆถูกทำร้ายเมื่อพ่อแม่ไม่ใส่ใจ เด็กๆถูกทำร้ายเมื่อพ่อแม่ไม่กล้าที่จะปรับเปลี่ยนพวกเขา ปล่อยให้พวกเขาไร้ซึ่งคนชี้นำทาง ทำให้กลายเป็นคนเหลาะแหละ แยกแยะอะไรไม่ได้ ไร้เป้าหมายและเลื่อนลอย พ่อแม่ยุคใหม่ไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวลูกจะเสียใจ พ่อแม่ยุคใหม่ไม่กล้าดุลูกเพราะกลัวลูกจะไม่รัก พ่อแม่มีความสำคัญในการปรับปรุงแก้ไข ดังนั้น พ่อแม่ทุกคนจึงควรเรียนรู้ที่จะอดทนกับความโกรธ หรือแม้แต่ความเกลียดจากลูกๆ เพื่อจะได้สอนเด็กๆว่าควรทำตัวอย่างไร การสอนวินัยให้เด็กๆคือความรับผิดชอบ ไม่ใช่ความโกรธที่เด็กทำตัวไม่ดี ไม่ใช่การแก้แค้นที่เด็กทำผิด แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความเมตตาและความถูกต้อง ผู้ใหญ่ที่อดทน สามารถเอาชนะเด็กๆได้ การแทรกแซงจากพ่อแม่เพื่อทำให้ลูกๆมีความสุขนั้นนำมาใช้เพื่อสร้างพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนและเป็นสิ่งที่ควรทำด้วย เหนือสิ่งอื่นใด พ่อกับแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วย เพราะพ่อแม่มีหน้าที่เป็นตัวแทนของโลกแห่งความจริง ตัวแทนที่เมตตา ตัวแทนที่ห่วงใย ซึ่งมีหน้าที่จะมอบความสุข ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ มอบโอกาส ความนับถือตัวเองและความมั่นคงให้แก่ลูก ไม่มีของขวัญใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าความรับผิดชอบที่พ่อแม่มอบให้แก่ลูกของพวกเขา อย่าให้ลูกของคุณทำสิ่งใดที่จะทำให้คุณไม่ชอบพวกเขา สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณตอนนี้ มันดีหรือแย่ หากตอนนี้คุณกำลังเป็นทุกข์ ลองใคร่ครวญและถามตัวเองดูว่า คุณได้ใช้ประโยชน์จากโอกาสที่คุณได้รับอย่างเต็มที่หรือยัง คุณทุ่มเททำงานหนักหรือปล่อยให้ความขมขื่นเหนี่ยวรั้งคุณไว้ให้ตกต่ำลง คุณให้เกียรติและเคารพคนในครอบครัวของคุณหรือเปล่า คุณรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองจริงจังแค่ไหน คุณได้พูดสิ่งที่ควรพูดกับผู้คนที่คุณแคร์หรือไม่ และคุณได้ลงมือทำสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแล้วหรือยัง หากคำตอบของคุณคือไม่ จงลงมือแก้ไขมัน จงพยายามภาคเพียรทำไป เป็นเดือน เป็นปี แล้วชีวิตของคุณจะเรียบง่ายขึ้น คุณจะเดินไปสู่อนาคตด้วยความมั่นใจมากขึ้น อย่ากล่าวโทษใคร อย่าวิจารณ์ชีวิตของใคร และอย่าตัดสินใคร จงดูแลบ้านของคุณให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่คุณจะวิจารณ์โลก ความง่ายคือสิ่งที่ตามมาจากแรงกระตุ้นอันมืดบอด มันเป็นผลดีแค่ระยะสั้น มันคับแคบและเห็นแก่ตัว มันโกหกหลอกลวงเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ มันไม่สนใจสิ่งใด มันไร้ซึ่งวุฒิภาวะและไร้ความรับผิดชอบ มันคือการทำตามความอยาก คือการแสวงหาความสุขประเดี่ยวประดาวอย่างเห็นแก่ตัว มันคือการทำอะไรที่ง่าย ทันใจ โกหกหลอกลวง ขโมย ปลิ้นปล้อน ตลบตะแลง แต่อย่าให้ถูกจับได้ ความง่ายมันไม่มีศรัทธา ไม่มีความกล้าและไม่มีความเสียสละ การมีความหมายในชีวิต ดียิ่งกว่าการมีสิ่งที่ต้องการ ความหมายคือสิ่งที่สำแดงออกมาได้อย่างทรงพลัง ความหมายคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นอย่างงดงามและลึกซึ้ง ความหมายจะเผยตัวในแบบที่ค้ำจุนชีวิตคุณ หากคุณทำอย่างเหมาะสม การกระทำของคุณจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ ครอบครัวของคุณและโลกกว้างรอบๆตัวคุณ จงเล็งให้สูงเข้าไว้ จงใส่ใจ จงแก้ไขในสิ่งที่คุณแก้ไขได้ จงอย่าหลงทะนงกับความรู้ของตัวเอง จงตระหนักถึงความบกพร่องของตัวเอง จงถามตัวเองอยู่เสมอว่า วันนี้ควรทำอะไรเพื่อทำให้สิ่งต่างๆในชีวิตดีขึ้น จงก้าวข้ามความกลัว จงดิ้นรนและพยายาม จงทำสิ่งที่มีความหมายไม่ใช่สิ่งที่ง่ายทันใจ คนที่ใช้ชีวิตด้วยการโกหก เป็นชีวิตที่จะพยายามควบคุม บงการความเป็นจริง ด้วยการรับรู้ความคิดและการกระทำ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตัวเองปรารถนา คนที่ทรยศตัวเอง คนที่พูดในสิ่งที่ไม่จริง และคนที่ทำตามคำโกหก คือคนที่กำลังทำให้บุคลิกของตัวเองอ่อนแอลง ส่งผลให้ทำสิ่งที่เลวร้ายได้ การหลอกลวงทำให้เจ็บปวดเกินกว่าจะรับได้ การหลอกลวงทำให้เกิดความเกลียดชังและแค้นเคือง การหลอกลวงสร้างความทุกข์อันเลวร้าย อะไรจะเกิดขึ้น หากคุณตัดสินใจหยุดโกหกหลอกลวง การมีชีวิตอยู่กับความจริงไปเรื่อยๆ มันจะทำให้คุณยอมรับและจัดการกับความขัดแย้งในตัวเองได้ เมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะเติบโตและมีความรับผิดชอบมากขึ้น คุณจะเข้าใกล้เป้าหมายที่สร้างขึ้นมาใหม่ ความสัมพันธ์ของคุณจะชัดเจนและถูกต้อง คุณจะไม่มีวันหลงทางอีกต่อไป การพูดความจริงสามารถยืนหยัดได้เป็นพันปี ความจริงเป็นถ้อยคำที่เรียบง่าย มันทำให้ผู้คนเป็นมิตรต่อกัน มันเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมน หากชีวิตของคุณในตอนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ ลองพูดความจริงดู หากชีวิตของคุณในตอนนี้ ติดแงกอยู่กับคตินิยมอะไรสักอย่าง ลองพูดความจริงดู และหากชีวิตของคุณในตอนนี้ รู้สึกอ่อนแอและถูกปฏิเสธ รู้สึกอับจนหนทางและสับสน ลองพูดความจริงดู เพราะความจริงจะช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณ ทำให้คุณสง่างามและดำรงอยู่ได้ ดังนั้น จงพูดความจริงหรืออย่างน้อยก็ไม่โกหก คำแนะนำคือสิ่งที่คุณจะได้มาเมื่อคุณกำลังคุยกับใครบางคน การฟังคือการใส่ใจ เมื่อคุณรับฟังคุณจะพบว่า สิ่งที่ได้ฟังนั้นน่าทึ่ง บางครั้งการฟังคนอื่นอาจช่วยให้คุณแก้ปัญหาบางอย่างของตัวเองได้ หากคุณฟังใครโดยไม่ด่วนตัดสิน คนอื่นจะเล่าทุกสิ่งที่กำลังคิดให้คุณฟัง พวกเขาแทบจะไม่ปิดบังอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ น่าหัวเราะและน่าทึ่งที่สุด การรับฟังอย่างใส่ใจ จะทำให้การสนทนาของคุณไม่น่าเบื่อ ดังนั้น รับฟังเถิด จงคิดว่าบุคคลที่คุณกำลังรับฟังอาจรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้ แล้วภูมิปัญญาของคุณจะเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่จำกัด การรับฟังจะให้ความรู้คุณอย่างต่อเนื่อง มันเป็นรูปแบบสูงสุดของภูมิปัญญา ความชัดเจนทำให้เกิดความชัดแจ้ง เมื่อสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้น ความชัดเจนคือสิ่งที่แยกสิ่งที่เลวร้ายออกจากสิ่งอื่นๆ จงระวังสิ่งที่คุณบอกตัวเองและผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำไปแล้ว กำลังทำอยู่หรือกำลังจะทำ จงเฟ้นหาถ้อยคำที่ถูกต้อง จงเรียงคำพวกนั้นให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง หากคุณพูดถึงสิ่งต่างๆด้วยความใส่ใจ และใช้ภาษาอย่างระมัดระวัง คุณจะนำเสนอมันราวกับเป็นวัตถุที่เชื่อฟังและใช้งานได้ ทำให้มันเข้าใจได้ง่าย ทำให้มันมีความหมายเฉพาะตัว เป็นประโยชน์และซับซ้อนน้อยลง จงพูดให้ตรงตามที่ตั้งใจ จงทำตามสิ่งที่พูด จงใส่ใจและสังเกตความผิดพลาดของตัวเอง จากนั้นก็พยายามแก้ไขมัน แล้วคุณจะค้นพบความหมายของชีวิต จงกำหนดเป้าหมายปลายทางชีวิตของคุณ จากนั้นก็พูดมันออกมาให้ชัดเจน การเล่นสเก็ตบอร์ด บางครั้งก็สวยงาม แต่บางครั้งก็ล้มลุกคลุกคลาน บางครั้งก็ชนะ แต่บางครั้งก็เจ็บตัว บางคนอาจมองว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลา บางคนอาจมองว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญ การเล่นสเก็ตบอร์ดมันอันตรายก็จริง แต่มันเป็นสิ่งที่สมควรได้รับคำชมและการยกย่องอย่างจริงใจ พวกเขาไม่ได้พยายามที่จะปลอดภัย แต่พวกเขาพยายามที่จะชนะ พวกเขาพยายามที่จะเก่งขึ้น และความเก่งของพวกเขานี่เอง ที่ทำให้พวกเขาปลอดภัยได้อย่างแท้จริง คนเราไม่ได้หาทางลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุด แต่กลับแสวงหาทางที่จะเพิ่มมันให้ได้ระดับที่ดีขึ้น การเสี่ยงเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ การทำให้ยากขึ้นเล็กน้อย มันจะทำให้พัฒนาต่อไปได้ ธรรมชาติของคนเราอยากใช้ชีวิตที่เสี่ยงมากกว่าเสมอ เพราะความเสี่ยงมันสามารถสร้างประสบการณ์ที่มีทั้งความมั่นใจ ความรู้สึกตื่นเต้นและมีชีวิตชีวา เมื่อได้ลงแรงทำสิ่งต่างๆที่เสี่ยงและยากขึ้น มันทำให้ได้พัฒนาทักษะและเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเองได้ ดังนั้นจงอย่าไปยุ่งเวลาที่เด็กๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด แนวคิดที่ว่าชีวิตคือความทุกข์ เป็นความเชื่อและเป็นคำสอนของหลายศาสนา ชาวพุทธพูดถึงเรื่องนี้โดยตรง ชาวคริสต์แสดงถึงเรื่องนี้ด้วยไม้กางเขน ชาวยิวระลึกถึงความทุกข์ที่ต้องทนกันมาหลายร้อยศตวรรษอยู่เสมอ การให้เหตุผลเช่นนี้ เป็นลักษณะสากลของศาสนาที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าโดยแก่นแท้ของมนุษย์แล้ว เปราะบาง ถูกทำร้ายได้ แตกหักได้ทั้งอารมณ์และร่างกาย เราทุกคนต่างต้องถูกความชราและการสูญเสียทำร้าย แม้คำสอนทางศาสนาจะบอกว่าชีวิตคือความทุกข์ แต่หากคุณตั้งใจดูให้ดี แม้แต่ในวันที่ไม่ดี คุณก็อาจโชคดีพอที่จะพบกับโอกาสเล็กๆน้อยๆได้ บางที คุณอาจเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆเต้นอยู่บนถนน เพราะเธอแต่งตัวมาเต็มยศในชุดเต้นบัลเล่ต์ บางที คุณอาจได้กาแฟที่ดีเป็นพิเศษสักแก้ว ในร้านกาแฟที่บรรยากาศดีๆและผู้คนน่ารัก บางทีคุณอาจฉวยโอกาสสัก10หรือ20นาทีทำอะไรบ้องๆ เพื่อเตือนตัวเองว่า คุณยังสามารถหัวเราะกับเรื่องไร้สาระในชีวิตได้ และบางทีที่คุณกำลังเดินเล่นอยู่ แมวตัวหนึ่งอาจปรากฏตัวออกมา หากคุณใส่ใจมันสัก15วินาที คุณอาจจะเห็นความมหัศจรรย์แห่งการดำรงอยู่ของชีวิตได้ จงลูบหัวแมวสักตัวที่คุณพบเจอบนท้องถนนบ้าง มันอาจจะชดเชยความทุกข์ที่คุณไม่อาจลบมันทิ้งไปได้ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ